อืมไม้เดียวไม้เดียวเคี้ยวเคี้ยวก็กัด อืม วีหกทุกอย่างเห็นไหมเนี่ยกัดซ้ำมุมกล้องเลยเขาลก นี่ น่าจะเห็นอยู่หน้าเหลี่ยมนี้มุมกล้องพอดีเลย เลิกงานกินเหล้า เรื่องเมายอมรับมีบ้างกูเห็นเมาทุกวัน กลับดึกบางครั้ง เหินห่างเพราะงานบางคราว กัดเป็นฮันเตอร์วีหกครับผม กินนกแก้วครับวีหก หมายนาข้างทางครับนาน้ำตัวคือเนี่ยทุ่งนาข้าวเขียวขจีอะไรตรงนี้มันมีช่องอยู่ แต่ดูดูดูทางตรงนี้เลี่ยมแพทย์ตรงนี้ คือเหมือนกับว่าหมายมหาชน โอ้ยกล้องกระปักมาอยู่ โอเคครับผมฝากผลงานด้วยกับผมเอกกระเทาลก ใช้ วี หก ครับยกกันเพลง เยี่ยมครับผมแก้วก็ได้เอา